มาถึงเมนูต่อไปนะครับ เมนูข้าวอบสับปะรดนะครับ บางคนเรียกอาจจะเรียกว่าข้าวผัดสับปะรดก็ได้นะครับสำหรับข้าวผัดสับปะรดหรือข้าวอบสับปะรดเป็นเมนูที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อ สามสิบ กว่าปีมานี้นะครับ เกิดจากชาวต่างชาติไปพักที่ภูเก็ต แล้วก็มีการนำเอาผลไม้มาผัดรวมกับข้าวนะครับ เกิดเมนูจานใหม่เรียกว่าข้าวอบสับปะรดหรือข้าวผัดสับปะรดนั่นเองนะครับ ตัวอาหารนะครับมีความแตกต่างและหลากหลาย บางร้านอาจจะมีการเติมผงกะหรี่เพื่อให้มีสีเหลืองมีกลิ่นหอม บางร้านอาจจะใช้ข้าวขาวธรรมดานะครับ ส่วนเนื้อสัตว์มีให้เลือกได้ตั้งแต่ไก่กุ้งแฮมนะครับ บางร้านจะมีการเติมลูกเกดและเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือธัญพืชต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูตำรับข้าวอบสับปะรดของทาก้ากันครับ เราเอาเนื้อไก่ผสมกับซอสปรุงรสนะครับ โอเคครับ แบบนี้นะครับ วอร์มให้กระทะร้อนครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับ เอาน้ำมันคืนครับ นำน้ำมันเย็นใส่ลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมครับ กระเทียมไม่หอมนะครับ เกลี่ยไข่เบาๆนะครับ ให้ไข่ขาวเขาสุกเป็นริมก่อนแล้วก็ค่อยต่อย ไข่แดงให้แตกนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ เรานำฟอยล์มาหุ้มนะครับ ด้านหน้าไว้นะครับ หอมน่าทานมากเลยนะครับ เทคนิคของการใส่สับปะรดเราอาจจะใส่ตอนต้น ถ้าเป็นสับปะรดที่แก่นหรือสับปะรดที่อ่อนนะครับ ส่วนสับปะรดที่มีความฉ่ำเราจะใส่ตอนท้ายเพื่อไม่ให้เขาเละมากเกินไป ข้าวอบหรือข้าวผัดสับปะรดเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ ลองทำกันดูนะครับ